ค่ะ บอนสีบ้านครูจานะคะ วันนี้ครูจาเอาเบบีมาให้เพื่อนๆดู วันนี้ที่พิจิตรนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาว เด็กๆก็ไม่ค่อยโตค่ะ นะคะ เด็กๆไม่ค่อยโต นะคะ โตช้ามาก อันนี้นาลีสยามนะคะ เป็นไม้กาบค่ะ สวยค่ะ นะคะสร้อยสังวาล สร้อยสังวาลนะคะ ชายชนค่ะ ชายชนที่พอจะปล่อยได้นะคะ อันนั้นเหลืองกันตนาค่ะ นะคะ วังบัวบาน นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาว ก็มีลูกค้าหลายท่านทักมา แต่ว่า ครูจาก็อยากจะส่งเด็กๆให้ให้เพื่อนๆนะคะ แต่ว่า น้องไม่โต โตช้ามากเลยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เทพแสวงหา นะคะ เทพแสวงหา อันนี้นพเก้า หลวงปู่ทิมค่ะ ชายชนค่ะ ชายชนก็สวยนะคะ ชายชน พันต้นแม่อันนี้ดีมาก ป้ายทุกต้น ป้ายทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ อันนี้ครูจานำ เด็กๆในตู้มาให้ดูค่ะ นะคะ อันนี้มหาเศรษฐีค่ะเพื่อนๆ มหาเศรษฐีเจ้าเชียงใหม่ อันนี้เดือนเมษานะคะ เดือนเมษา นะคะ เอ่อนพเก้าก็มีหลายต้นค่ะ นะคะ แต่เด็กๆไม่โตโต โตช้าค่ะ นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็ ก็ทักมาหาครูจาค่ะ ทักมาครูจา เอ่อ ต้นละห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ทุกต้นนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ค่าส่งก็ ต้นแรกห้าสิบ ต้นต่อไปก็บวกสิบค่ะ นะคะ ต้นต่อไปก็บวกสิบ เด็กๆไม่โต แต่บางต้นก็ปล่อยได้ค่ะ อันนี้ก็ปล่อยได้ อันนี้ก็สวยค่ะ นี่เป็นสามวัง สามวังก็สวยนะคะ บอน ตอนนี้บอนของครูจาก็จะเป็นบอนบ้านๆค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ค่าส่ง ค่าส่ง ค่าเดินทางก็ห้าสิบบวกสิบค่ะเพื่อนๆ อ่า นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ ต้นนั้นนะคะ อ่าต้นนั้นก็จะเป็นวังทองนะคะ อันนี้เลิศมงคล เลิศมงคลก็สวยค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้เป็นเลิศมงคลนะคะ ริมนู้นก็จะเป็นวังทองค่ะ ทุกต้นครูจาคิดแค่ห้าสิบพอค่ะนะคะ เพื่อนๆอยากได้ต้นไหนก็ก็ทักมานะคะ ก็ทักมา พัทยาค่ะ พัทยาใบกลมนะคะ สวยๆค่ะนะคะ อยากได้ต้นไหนก็ทักมาเหมาเหมาห้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ ค่าส่งห้าสิบต้นต่อไปขอ ขอบวกสิบนะคะ อันนี้มิ่งมหามงคล มิ่งมหามงคลก็สวยนะคะ เพื่อนๆอยากได้ต้นไหนก็ทักมานะคะ ครูจายินดีค่ะ นพเก้านะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็ทักมาหาครูจาได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ